<laughs> ไปเดินดูไปช่วยดูบ้างเนี่ยกระแสที่ไม่เอารัฐบาลมีสูง กระแสที่ต้องการเปลี่ยนแปลงมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแล้วก็มันก็สะท้อนในโพลในโพลทุกโพลจะเห็นได้ว่าในกรุงเทพเองก็เป็นเพื่อไทยเป็นก้าวไกลนะครับแล้วต้องยอมรับว่ากระแสอนุรักษ์นิยมก็ไม่ไปไม่ไปที่พรรคอื่นนอกจากท่านพลเอกประยุทธ์ผมว่าคะแนนอนุรักษ์นิยมในที่สุดเนี่ยน่าจะเทไปที่รวมไทยสร้างชาติแต่จะฝ่าฝ่าคนที่ไม่เอารัฐบาลคนที่เบื่อและต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วลงคะแนนให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยได้หรือไม่นั้นเนี่ยผมว่ายากความเปลี่ยนแปลงเนี่ยน่าจะเป็นหัวใจมากกว่าในในการตัดสินใจของคนกรุงเทพถ้าให้แทงวันนี้แทงหวยวันนี้ก็ต้องแทงไม่เพื่อไทยก็ก้าวไกลละพูดง่ายๆว่าถ้าเมื่อกี้ถามสามสิบสามคนเนี่ยตีซะสามสิบเนี่ยเป็นเพื่อไทยกับก้าวไกล
โอ้
อีกสามนะไปแบ่งกันถ้าคนต้องการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมยังมองว่าแหมให้ผมทำนายก่อนเนชั่นโพลออกหนึ่งวันนี่ผมรู้สึกผิดผิด
ไม่เป็นไรตอนนี้ทุกคนผิดได้ทุกคน
พรุ่งนี้ผมพรุ่งนี้ผม ผมว่าก้าวไกลชนะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์
อืม
ในกรุงเทพนะครับ
ครับ
แต่เขตเนี่ยแบ่งกันมารยาททางการเมืองมันต้องมีคือถ้าเกิดใช้วิธีการพิเศษอย่างเช่นตอนนี้มีการว่าจะยุบพรรคไหมไม่ยุบพรรคนั่นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเอ่อผมว่ามันไม่ใช่ละผมว่าถ้าเกิดจะให้ประเทศเดินหน้าเนี่ยใครได้มากที่สุดต้องให้โอกาสเขาจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครับแล้วก็ดูซิว่าจะจัดได้แค่ไหนโดยที่สวเนี่ยเรายังปลดล็อกเขาไม่ได้แต่สวเองก็ควรที่จะเคารพเสียงของประชาชน